สวัสดีครับ ผมจะมานำเสนอ งานกลุ่มของ กลุ่มผมนะครับ กรณีศึกษา การพยากรณ์ความต้องการ การสินค้า การวางแผนการผลิตรวม และการบริหารวัสดุคงคลังของ ธุรกิจผู้ผลิตรถยนต์ฮุนได จัดทำโดยสมาชิกกลุ่มเรานะครับ ก็มีนายธนกร สมสิทธิกุล นายณัฐพงศ์ นารินทร์ นายบัญญัติ นมัสการ นายพิทักษ์พงศ์ มะลิดง หนึ่ง เลือก ผลิตภัณฑ์เพื่อ การพยากรณ์ การประมาณการความต้องการสินค้า เนื่องจาก การ เนื่องจากนักศึกษาได้สนใจเกี่ยวกับการ ผลิตรถยนต์ยี่ห้อฮุนไดนะครับ โดย ประกอบด้วยรถยนต์หลากหลายรุ่น ซึ่งทางคณะผู้จัดได้ เลือกพิจารณารุ่นที่จะทำการพยากรณ์และ การประมาณความต้องการของสินค้า รุ่น คือรุ่น เอช วัน นะครับ สอง สืบค้นข้อมูลยอดขายในอดีต โดยได้ข้อมูลตั้งแต่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมทั้งหมด สาม ปีนะครับ ก็ยอดที่เราได้มาก็จะตามตารางนี้เลยครับ สาม การพยากรณ์การประมาณการความต้องการสินค้า นำวิธีการพยากรณ์แบบต่างๆที่ได้ศึกษาในบทที่หนึ่ง เรื่องการพยากรณ์และใช้โปรแกรม Excel ช่วยการ ช่วยในการคำนวณ โดยมีสูตรดังนี้ หนึ่ง ใช้สูตร เอ็ม เอ ดี สอง เอ็ม เอส อี สาม เอ็ม เอ พี อี จะตามสูตรดังนี้นะครับ สามจุดหนึ่ง การพยากรณ์ด้วยวิธีเทคนิคการพยากรณ์สำหรับค่าเฉลี่ย สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง วิธีการพยากรณ์อย่างง่าย จะใช้สูตรที่ ใช้ในการพยากรณ์คือ F ห้อย A เท่ากับ A ห้อย T ลบหนึ่ง เมื่อกำหนด F ห้อย T เท่ากับค่า ค่าพยากรณ์ความต้องการ การสินค้า ณ ช่วงเวลา t A ห้อย T ลบหนึ่ง เท่ากับข้อมูล ยอดขายสินค้าจริง ณ ช่วงเวลา t ลบหนึ่ง จากการคำนวณจะได้ค่าต่างๆดังนี้ เอ็ม เอ ดี เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สามเจ็ด เอ็ม เอส อี เท่ากับ สองจุด สามศูนย์แปด เอ็ม เอ พี อี เท่ากับ ยี่สิบสามจุดสองแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลการพยากรณ์แสดงดังตารางนี้นะครับ กราฟระหว่างยอดขายจริงและค่าพยากรณ์ความต้องการสินค้าดังรูปนะครับ สามจุดหนึ่งจุดสอง วิธีการพยากรณ์โดยค่าคงที่ สูตรที่ใช้ในการพยากรณ์คือ F ห้อย T เท่ากับ ตามสูตรนี้นะครับ เมื่อกำหนด n เท่ากับจำนวนข้อมูลยอดขายจริงทั้งหมด จากการคำนวณจะได้ค่าต่างๆ ดังนี้นะครับ เอ็ม เอ ดี เท่ากับ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเก้า เอ็ม เอส อี เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งแปดแปด เอ็ม เอ พี อี เท่ากับ ยี่สิบจุดสามสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลพยากรณ์แสดงตามตารางนี้ แล้วก็จะมีกราฟระหว่างยอดขายจริงและค่าเฉลี่ย ดังนี้นะครับ
วิธีค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ ค่าพยากรณ์สามารถเขียนโดยย่อว่า เอ็ม เอ คำนวณได้โดยนำข้อมูลยอดขายจริงในอดีตจำนวน n ข้อมูลคำนวณค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยที่ได้คือค่าพยากรณ์ความต้องการสินค้าในช่วงเวลาที่ต้องการ n ที่ต้องการนั้นคือ n เท่ากับ สอง สาม สี่ และ ห้า เพื่อสังเกตค่าพยากรณ์และค่าดัชนีความผิดพลาดที่ได้จากการกำหนดค่า n ที่แตกต่างกัน จากตารางที่ สี่ เมื่อวิเคราะห์ค่าดัชนีความผิดพลาด คำนวณได้จากการพยากรณ์โดยการกำหนดค่า n เป็น สอง สาม สี่ และ ห้า พบว่าการกำหนดค่า n เท่ากับ สี่ ให้ผลการพยากรณ์ที่แม่นยำกว่าการกำหนดค่า n เป็น สอง สาม และ ห้า จึงเลือก เอ็ม เอ สี่ เป็นตัวแทนที่ดีสุด จากการคำนวณจะได้ค่าต่างๆ ดังนี้ครับ เอ็ม เอ ดี เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สามเจ็ด เอ็ม เอส อี เท่ากับ สองจุดสามศูนย์แปด เอ็ม เอ พี อี เท่ากับ ยี่สิบสามจุดสองแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ผลผลพยากรณ์แสดงดังตาราง กราฟระหว่างยอดขายจริงและค่าพยากรณ์ความต้องการสินค้า ดูได้จากกราฟที่แสดงให้ในจอเลยครับ วิธีค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ถ่วงน้ำหนัก พบว่าการกำหนดค่า n เท่ากับ สาม ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดดัง ดังนั้นจึงเลือก n เท่ากับ สาม สามารถเขียนเป็นสมการคำนวณได้ดังนี้ครับ กำหนดค่าถ่วงน้ำหนักในการพยากรณ์ด้วยวิธีค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ถ่วงน้ำหนัก จากการกำหนดตาราง ค่าถ่วงน้ำหนักแบบที่หนึ่งให้ผลการพยากรณ์ที่มีความผิดพลาดน้อยกว่าแบบอื่นๆ จึงเลือกการพยากรณ์โดยใช้ค่าถ่วงน้ำหนัก เป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม และ ศูนย์จุดสอง ครับ ผลการพยากรณ์ก็ดังตารางนี้เลยครับ วิธีการปรับเรียง Exponential สมการในการพยากรณ์ดังต่อไปนี้ จากการคำนวณจะได้ค่าต่างๆดังนี้เลยครับ การพยากรณ์ด้วยวิธีเทคนิคการพยากรณ์สำหรับแนวโน้ม วิธีทำการวิธีสมการเชิงเส้น สมการที่ใช้ในการพยากรณ์ความต้องการสินค้า เมื่อมีอิทธิพลของแนวโน้มที่เป็นลักษณะเส้นตรง ได้แก่ เอฟ ที เท่ากับ A บวก บี ที เมื่อ t เท่ากับช่วงเวลามีค่าดังตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไป A เท่ากับจุดตัดแกน y หรือค่า เอฟ ที เมื่อ t เท่ากับศูนย์ B ค่าความชันของเส้นตรง N จำนวนข้อมูลยอดขายในอดีต ที่นำมาใช้คำนวณ วิธี Exponential ปรับเรียบแบบแนวโน้ม สมการที่ใช้ในการคำนวณสำหรับการคำนวณกำหนดค่าอัลฟาเป็น ศูนย์จุดสาม เนื่องจากผลการพยากรณ์วิธี Exponential ปรับเปรียบที่ผ่านมา ดังนั้นกำหนดค่า b ที่แตกต่างกันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด และ ศูนย์จุดเก้า เพื่อสังเกตค่าพยากรณ์และค่าดัชนีความผิดพลาดที่ได้จากการกำหนดค่า b ที่แตกต่างกัน ผลการพยากรณ์แสดงดังตารางนี้ครับ กราฟระหว่างยอดขายจริงและค่าพยากรณ์ความต้องการสินค้า การพยากรณ์สำหรับฤดูกาล ใช้การคำนวณดัชนีฤดูกาลด้วยวิธีอัตราส่วน โดยขั้นตอนการคำนวณดัชนีฤดูกาลด้วยวิธีการอัตราส่วนแบ่งเป็น สี่ ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง จากข้อมูลพยากรณ์การขายสินค้าในอดีต คำนวณหาสมการเชิงเส้น เอฟ ที เท่ากับ A บวก บี ที สอง นำสมการเชิงเส้น เอฟ ที เท่ากับ A บวก บี ที ที่ได้คำนวณค่า เอฟ ที ทุกค่าตั้งแต่ t เป็น หนึ่ง จนถึง n สาม คำนวณค่าอัตราส่วนจากข้อมูลจริง หารค่าพยากรณ์ คูณ F คูณ เอ ที ส่วน เอฟ ที สี่ นำอัตราส่วนที่คำนวณได้ของแต่ละฤดูกาลมาหาค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยที่ได้คือดัชนีฤดูกาล จากการคำนวณจะได้ดังจะได้ค่าต่างๆ ดังนี้ ผลการพยากรณ์แสดงดังตาราง ความผิดพลาดของการพยากรณ์ จากผลของการหาค่าการพยากรณ์ด้วยวิธีการพยากรณ์หลาย ๆ วิธี สามารถนำค่าความผิดพลาดของการพยากรณ์มาเปรียบเทียบเพื่อตัดสินใจเลือกวิธีการพยากรณ์ที่ดีที่สุด ค่าดัชนีผิดพลาด เอ็ม เอ ดี เอ็ม เอส อี และ เอ็ม เอ พี อี ของวิธีการพยากรณ์ทั้งหมด วิธีการพยากรณ์ที่ให้ผลลัพธ์ของค่าผิดพลาดในการพยากรณ์ที่ต่ำที่สุด คือการพยากรณ์เมื่อฤดูกาลเข้ามาพิจารณาในการคำนวณ โดยการหาดัชนีฤดูกาลด้วยวิธีค่าเฉลี่ย ซึ่งจะมีค่าความแม่นยำของการพยากรณ์ที่ดีที่สุด ดังนั้นทางกลุ่มจึงพิจารณาให้วิธีการพยากรณ์แบบฤดูกาลคำนวณหาความต้องการของสินค้าในอนาคตต่อไป ทำการพยากรณ์ความต้องการสินค้าในอนาคต ที เท่ากับ สามสิบเจ็ด ถึง ที เท่ากับ สี่สิบแปด สามารถแสดงผลคำนวณดังแสดงในตาราง ผลการพยากรณ์ในอดีต สิบสอง เดือนข้างหน้า ตั้งแต่เดือนมิถุนา สองห้าหกสาม ถึง พฤษภาคม สองห้าหกสี่
ห้า การวางแผนการผลิตโดยรวม ผู้วางแผนสามารถเลือกใช้เทคนิคการวางแผนโดยรวมได้หลายวิธี เช่น วิธีกราฟและวิธีแผนภูมิ ซึ่งวิธีที่นิยมใช้การวางแผนการผลิตรวม เนื่องจากง่ายนำไปใช้และทำความเข้าใจมีลักษณะการลองผิดลองถูก ทดลองการวางแผนการผลิตรวมหลาย ๆ แผน แล้วจึงเปรียบเทียบเลือกแผนการผลิตรวมที่เหมาะสมที่สุด คำตอบที่ได้จากวิธีนี้จะเป็นคำตอบที่ใช้ได้ และวิธีตัวแบบขนส่ง เป็นการประยุกต์ใช้โปรแกรมเชิงเส้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เป็นแผนที่ดีที่สุด หมายถึง แผนที่มีต้นทุนการผลิตต่ำที่สุด จากการสืบค้นข้อมูลต่าง ๆ ของกำลังการผลิตและต้นทุนที่เกี่ยวข้อง ทางผู้จัดทำเลือกใช้วิธีกราฟและแผนภูมิในการวางแผนการผลิตโดยรวม เนื่องจากมีข้อมูลการผลิตเป็นรายวันและการทำงานในแต่ละเดือนจะมีจำนวนวันไม่เท่ากัน สามารถกำหนด Assumption ต่าง ๆ สำหรับการคำนวณได้ดังต่อไปนี้ จากข้อมูลสไลด์ที่ผ่านมา สามารถคำนวณความสามารถในการผลิตปกติต่อวัน ซึ่งข้อมูลดังกล่าวคือข้อมูลที่ได้จาก Takt Time ซึ่ง Takt Time เท่ากับ หกสิบสอง ลบ หกสิบห้า วิต่อคัน ได้คำตอบ ห้าสิบแปด หน่วยต่อชั่วโมงคูณ แปด ชั่วโมงการทำงาน เท่ากับ สี่ สี่ร้อยหกสิบสี่ หน่วยต่อวัน ซึ่งค่านี้เป็นค่าที่ได้จากหลายโมเดลโมเดลรวมกัน แต่ทางคณะผู้จัดทำได้ศึกษาเพียงยอดขายรุ่น เอช วัน ซึ่งทำการผลิตเพียงประมาณ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ หน่วยต่อวัน รายละเอียดความต้องการสินค้า คำนวณจากการพยากรณ์ด้วยวิธีฤดูกาล และจำนวนวันทำงานแต่ละเดือน ตั้งแต่เดือนเมษายน สองห้าหกสาม ถึงมีนาคม สองห้าหกสี่ แสดงดังตารางด้านล่าง และผลการคำนวณผลิตโดยรวมแสดงในตาราง จากตารางที่ สิบสี่ สามารถสรุปได้ว่าความต้องการในอนาคตอีก สิบสอง เดือนจำนวน หกพันแปดสิบเก้า โดยเมื่อผลิตในการทำงานปกติได้ผลผลิต หกพันเก้าสิบหก คัน โดยเมื่อสิ้นเดือนมีนา สองห้าหกสี่ คาดว่าจะมีสินค้าคงคลังอยู่จำนวน เจ็ด คัน โดยเมื่อแผนการผลิตนี้แสดงลักษณะกลยุทธ์การผลิตคงที่ทุกวัน วันละ ยี่สิบสี่ คัน โดยมีการสะสมของสินค้าคงคลังเฉลี่ยใน สิบสอง เดือนที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หน่วย คิดเป็นต้นทุนการเก็บรักษาสินค้าคงคลัง สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ต้นทุนจากการผลิตปกติ สิบล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ผลรวมการคำนวณต้นทุนการผลิตโดยรวมในระยะเวลา สิบสอง เดือน ประมาณการอยู่ที่ สิบสี่ล้านหนึ่งแสนหกหมื่นแปดร้อย บาท หก การบริหารวัสดุคงคลัง Hyundai มีการบริหารวัสดุคงคลังโดยใช้ระบบ Just in Time และ Just in Sequence การผลิตแบบ เจ ไอ ที คือการ คือการที่ชิ้นส่วนที่จำเป็นเข้ามาถึงกระบวนการผลิตในเวลาที่จำเป็นและจำนวนที่จำเป็นหรืออาจจะกล่าวได้ว่า เจ ไอ ที คือการผลิตหรือการส่งมอบสิ่งของที่ต้องการในเวลาที่ต้องการด้วยจำนวนที่ต้องการ ใช้ความต้องการของลูกค้าเป็นเครื่องกำหนดปริมาณการผลิตและใช้วัตถุดิบซึ่งลูกค้าในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะลูกค้าที่ผู้ซื้อสินค้าเท่านั้น แต่หมายถึงบุคลากรในส่วนงานอื่นที่ต้องการงานระหว่างทำหรือวัตถุดิบเพื่อทำการผลิตต่อเนื่อง โดยใช้วิธีดึง Push Method of Material Flow ควบคุมวัสดุคงคลังและการผลิต ณ สถานีที่ทำการผลิตนั้นๆ ซึ่งถ้าทำได้ตามแนวคิดนี้แล้ววัสดุคงคลังที่ไม่จำเป็นในรูปของวัตถุดิบงานระหว่างที่ทำสินค้าสำเร็จรูปจะถูกขจัดออกไปอย่างสิ้นเชิง วัตถุประสงค์ของการผลิตแบบทันเวลาพอดี หนึ่ง ควบคุมวัสดุคงคลังให้อยู่ในระดับที่น้อยที่สุดหรือเท่ากับศูนย์ สอง ลดเวลานำหรือระยะเวลารอคอยในการผลิต สาม ขจัดปัญหาของเสียที่เกิดจากการผลิต สี่ ขจัดความสูญเปล่าในการผลิต บริษัทฮุนไดจะทำการผลิตในแต่ละครั้งนั้นจะต้องทำการติดต่อกับซัพพลายในการส่งมอบชิ้นส่วนประกอบมายังโรงงานประกอบโดยชิ้นส่วนในการประกอบนั้นจะต้องมาถึงและสามารถนำไปประกอบในไลน์การผลิตโดยทันที ไม่มีการนำมาเก็บไว้ในสินค้าคงคลัง ไม่ไม่มีการนำมาเก็บไว้ในคลังสินค้า เนื่องจากจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการเก็บรักษาสินค้าคงคลัง กลุ่มของพวกเราจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ